ฉีดยาคุมไม่เป็นประจำเดือน ผิวแห้ง ผิวหยาบ คอเลสเตอรอลขึ้น ไขมันตัวดีน้อยมาก กรดไหลย้อน ท้องเสียบ่อยมาก ภูมิคุ้มกันเราน้อยมาก
ค่ะ
ปวดหัวแบบไม่ทราบสาเหตุ วิโนน่าคือตอบโจทย์คำว่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม มันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองต้องต้องจบด้วยยา
ค่ะ
หลังจากคลอดน้องฉีดยาคุมสองปี
อา
สองปีโดยประมาณฉีดยาคุมจะไม่มีประจำเดือน
อืม ค่ะ
อ่า หลังจากนั้นเราก็รอค่ะพี่บี รอสองปีค่ะ ประจำเดือนก็ไม่มา
อืม
คือมาก็มันไม่ใช่การเป็นประจำเดือนที่ผู้หญิงปกติจะเป็น
ค่ะ
เริ่มกลัวค่ะพี่บี
ค่ะ
เริ่มกลัวเราจะมีปัญหาระบบภายใน ผลตรวจสุขภาพคอเลสเตอรอลขึ้น ไขมันตัวดีน้อยมาก อีกปัญหาหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นปัญหาสำคัญคือท้องเสียบ่อยมาก ทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำส้มสายชูนี่ไม่ได้เลย บางครั้งเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาตินิดนึงก็แอบใส่
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ทันหมดชาม ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย
หือ อืม เข้าใจมาก
แต่ว่าอาการปวดหัวเนี่ยคือปวดหัวแบบเหมือนฉันไม่ได้นอน <laughs> หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่เวลานอนเราก็ปกติ ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรานอนดึก ใช้คำว่าปวดแบบไม่ทราบสาเหตุก็ได้ค่ะ
อืม
คือแค่เวลาเข้าห้าเดือน
ค่ะ
ที่ได้รู้จักโปรไบโอติกของวิโนน่าสามเดือน ประจำเดือนมาแบบไม่รู้ตัว
อืม
ผลตรวจสุขภาพปีนี้ดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ เอ้ยนี่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าฉันท้องเสียไปเมื่อไหร่ เริ่มลืมอาการพวกนี้ไป เริ่มถามตัวเองแบบนี้
อืม
เฮ้ยแสดงว่าวิโนน่าใช่
ค่ะ
ใช่สำหรับฉัน เราจะต้องมีตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายเรามันเกิดความสมดุล จัดการกับระบบข้างใน หรือว่าจัดการระบบย่อยอาหาร จัดการระบบลำไส้ที่เขาสามารถจัดการด้วยตัวของเขาเอง ที่เราไม่ต้องเพิ่มมันเป็นเคมี แน่นอนว่ายาเนี่ยมันคือเคมีแน่นอน ไม่ต้องเพิ่มเคมีเข้าไปในร่างกาย